มาต่อกันนะครับ ระหว่าง 2 คู่นี้ แสดงนี่ ASICS Nimbus 25 นะครับ กับ 1080 V13 มาเทียบกันหน่อยซิว่าต่างกันยังไงบ้างนะครับ สเปคคู่นี้ Nimbus 25 อยู่ที่ส้นเท้าสูง 41.5 นะครับ หน้าเท้าสูง 33.5 drop อยู่ที่ 8 นะครับ น้ำหนักคู่นี้ 10 US 302 กรัม ส่วนของ 1080 นะ 38 32 drop 6 จำได้แล้วเนี่ย drop 6 นะน้ำหนักอยู่ที่ 266 กรัม ขนาด 9 US นะครับ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ความหนาของตัวโฟมเนี่ย ผมว่า Nimbus นี่เอาไปเลยนะ หนากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่เนื้องานบ้าง โอ้โห อันนี้ก็ต้องยอมนะ ผมว่าผม จับสัมผัสผ้าเนื้อหน้าผ้าเนี่ย อันนี้มันนุ่มเหนียวแต่ feel เวลาเราสัมผัสแล้วอะ Nimbus นี่ได้กว่า เป็น knit เหมือนกันผ้าถัก knit เหมือนกันแต่นุ่มเหนียวแล้วสัมผัส feel นุ่มกว่า คู่นี้นุ่มกว่า ดำล้วนเนี่ยนุ่มกว่า feel ดีกว่า แล้วก็ถัดมาก็คือตัวของลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้านี่เป็นแบบหนานุ่ม อันนี้เป็นแบบ หนาไม่หนามากครับ นุ่มๆ บางนุ่ม บางนุ่ม แล้วก็เป็น knit เหมือนกัน ยางยืดเหมือนกันนะครับ ก็จะต่างกันแล้ว ส่วนของส้นรองเท้าตรงนี้มีรูเกี่ยวให้ด้วยนี่ แล้วก็ บุรอบข้อเท้าด้านในนะครับ ต่างกัน ก็มีอะไรอีกอะ ตัวของโฟมอันนี้ก็เป็น FlyteFoam Blast Plus Eco บวก Pure Gel เยอะมากเลยนี่ Fresh Foam X ความหนาบอกไปแล้วนะ 41.5 ก็หนากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตรงของ Outsole เป็นยังไงบ้าง Outsole เนี่ยจริงๆเขาก็มีเฉพาะบริเวณด้านหน้ากับด้านล่างนะ ด้านตรงกลางก็ไม่มี ผมว่า โดยส่วนมากเป็นแบบนี้หมดแล้วล่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือของ Fresh Foam X นะครับ 1080 เป็นอย่างนี้ ราคาคู่นี้มันสตาร์ทตั้งแต่ 6,500 6,500 6,700 แล้วก็ 6,900 คู่นี้เป็น Platinum ราคาสูงสุดคือ 6,900 ครับ คู่นี้ก็ 5,900 บาท เดี๋ยวไปเทียบกัน ตอนใส่เดินใส่วิ่งเป็นยังไงบ้าง ระหว่าง Nimbus 25 กับ Fresh Foam X 1080 V13 ครับไป เอาเรื่องการสวมใส่ก่อนนะครับ ระหว่าง 2 คู่นี้ก็ โดยรวมไม่ต่างกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า Nimbus เนี่ย อาจจะไม่ใช่หน้าเท้ากว้าง 2E ไง ทรงหน้าข้างหน้ามันเรียวนิดนึงมันจะเรียวๆนิดนึงนะครับ แค่นั้นแหละ แต่ก็ขยับนิ้วเท้าได้อิสระดีนะครับ ไม่มีปัญหาทั้ง2คู่เลย แล้วก็การยืนอยู่บนรองเท้าก็ยืนได้แบบเต็มๆนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ ยืนได้โอเคหมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัว feel ของ โฟมบ้าง โฟมพื้นชั้นกลางเนี่ย พื้นชั้นกลางเนี่ย Nimbus firm ขึ้นมา ถ้าเทียบกับไอตัว Hoka Clifton 9ที่เทียบไปแล้วอ่ะกับ 1080 นะครับ Hoka จะ firm กว่าแต่ Nimbus จะนุ่มกว่า แล้วก็ค่อยมานุ่ม 1080 อ่ะ เพื่อนๆนึกออกไหม <laughs> มันจะไล่ step มาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนุ่มที่สุดนิดนึงก็คือ Invincible Run ไปเลย เดี๋ยวจะสรุปให้ดีฟังอีกทีแล้วกัน แต่คู่นี้มันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง Clifton 9 กับ 1080 V13 ครับ ตอนวิ่งเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าคือมันจะยิ่งชัดเลยอะตอนวิ่งอะตอนวิ่ง Nimbus 25 จะรู้สึกแน่นกว่า 1080 V13 อย่างเห็นได้ชัดนะครับ สรุปแล้วมันแน่นกว่าจริงๆนั่นแหละ แน่นกว่าหมดเลย ทั้งหมดทุกอย่าง นุ่ม feel แต่ feel ในจังหวะการเดินทุกๆอย่างเนี่ย ผมว่าอยู่ที่คนชอบแล้ว ว่าชอบประมาณไหน บางคนชอบนุ่มประมาณเนี้ย ประมาณ Nimbus อ่ะก็จะชอบแบบนี้แหละ ไม่ได้ชอบนุ่มมากๆ เหมือน Invincible Run หรือว่าเหมือนของ V13 ชอบประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนเลยนะ เรื่องความนุ่มความ firm ความอะไรหลายๆอย่างเนี่ย อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยครับ แต่ที่จะต้องมาพิจารณากันต่อก็คือเรื่องของราคา ราคาเนี่ยนะครับคู่ Nimbus 25 เนี่ยมันอยู่ที่เริ่มต้นที่ 6,500 6,500 ไล่ไป 6,500 6,700 แล้วก็ 6,900 แต่ผมว่าจริงๆมันถ้าเอาสตาร์ทที่ตัว basic นะ 6,500 แล้วก็ 1080 5,900 เนี่ยก็จะต่างกันประมาณสัก600 บาทเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะครับ มีส่วนลดนู่นนี่นั่นอีกผมว่ามันไม่ถึง 6,500 หรอก หลายๆที่ก็ลดไป 10% ก็จะเหลือประมาณ 5,900 5,800 แถวๆนี้แหละ ก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะ ราคาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างกันแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้า 2 คู่นี้ ใครเป็นแฟน Nimbus 25 ยกมือบอกหน่อย ใส่มานานแล้วติดตามมาตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ มีการปรับโฉมมาใหม่แล้ว ชอบแล้วก็ประทับใจรุ่นนี้บอกกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบ V13 บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสทดลองใส่ Nimbus 25 และ 1080 V13 นะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน ไปแล้ว เดี๋ยวยังมีอีกหลายคู่ต้องเทส